สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ วันนี้นะคะหนิงอยากจะมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะ ในเรื่องของข่าวของแอมไซยาไนด์ซึ่งเป็นมหากาพย์มากๆเลยนะจริงๆหนิงบอกเลยนะหนิงไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องข่าวนี้เลยด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่หนิงอะอยู่ที่ญี่ปุ่น และหนิงก็ไม่รู้ว่าข่าวสารบ้านเมืองเมืองไทยเขามีอะไรบ้างหนิงกลับมาถึงเมืองไทยหนิงมาเจอพี่คนหนึ่งนะคะ ที่แบบเราเคยคุยกันบ่อยๆ พี่เขาก็เลยมาคุยสารทุกข์สุขดิบกันนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็ถามหนิงว่าเออหนิงมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องข่าวของแอมไซยาไนด์หนิงก็เลยบอกว่าอะไรอะพี่ข่าวอะไรแอมไซยาไนด์ก็บอกอ้าวเธอไม่รู้เหรอเนี่ยมันเป็นข่าวดังมากเลยนะมหากาพย์เลยนะเขาฆ่าคนตั้ง13ศพแล้วบอกเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแต่ด้วยความที่เราอ่ะไม่อยากสนใจเรื่องข่าวแบบนี้นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนิงเคยเสพข่าวหนิงติดข่าวมากโดยเฉพาะข่าวคุณสรยุทธ์เนี่ยหนิงดูแม่งเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันก็ติดพันเราก็อยากจะรู้ว่าคดีนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะเฮ้ยมันจะจบยังไงมันจะสิ้นสุดยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้เราไม่เป็นอันทำมาหากินเลยนะแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจ้องเดี๋ยวจะดูข่าวเรื่องของชาวบ้านทั้งนั้นเลย ก็เลยเลิกเสพข่าวไปนะคะแล้วมันก็ดึงพลังงานไม่ดีเข้ามาในชีวิตหนิงด้วยหนิงก็เลยบอกพี่ว่าเออพี่หนิงไม่อยากสนใจอะเพราะแม่งมีพลังงานลบๆไม่ช่างมันเถอะจะใครจะฆ่ากันก็คิดแบบนี้เพราะว่าหนิงไม่เอาละจนกระทั่ง คุยกับพี่เขาเสร็จสับปุ๊บเว้ยพี่เขาก็เลยส่งลิงก์มาอันนึงหนิงก็เลยคิดว่าหนิงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลิงก์อะไรก็คิดว่าเป็นเรื่องตลกโปกฮาที่พี่เขาเคยส่งมาให้ดูประจำประจำเรื่อยๆพอแตะเข้าไปดูปุ๊บ เราก็เลยได้รู้ว่าเฮ้ยโหมันมีการฆ่าวิธีแบบนี้ด้วยเหรอวะอุ้ยทำไมทำได้ถึงขนาดนี้ทั้งหมด13ศพที่หนิงดูนะล่าสุดนะก็คือประมาณ13ศพนะซึ่งอันนั้นมันจะพุ่งไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วพอจบลิงก์นี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลิงก์อื่นๆเด้งขึ้นมาเป็นช่องข่าวโหนกระแสข่าวไทยรัฐอะไรเต็มไปหมดมีแต่แอมไซยาไนด์หมดเห็นไหมมันหยุดไม่ได้ไงพอหนิงเข้ามาแล้วอ่ะหนิงก็เลยอยากจะเริ่มอยากรู้อีกแล้วว่าเออแล้วคดีมันจะไปสิ้นสุดยังไงวะและหนิงต้องบอกก่อนนะว่าหนิงไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนฆ่าทั้งหมด13ศพนะคะตามข่าวที่เขาพูดกันคือเขาอาจจะเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยในบางคดีในบางศพเท่านั้นเพราะว่าบางศพที่ไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพหรือตรวจสอบเจอสารอะไรเนี่ยไม่มีการตรวจสอบใช่ไหมคะตายแล้วก็เผาจบไปก็คือก็ไม่สามารถที่จะไปเอาผิดกับเขาได้เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอใช่ไหม โอเคทีนี้หนิงเกิดความสงสัยแบบเกิดความสนใจในเรื่องคดีนี้เพราะว่ามันมีแง่กฎหมายของอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะที่ท่านพูดเอาไว้นะคะว่า ถ้าหญิงใดที่ตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเมื่อมีโทษประหารเนี่ยก็ต้องยกเลิกไปไม่มีการประหารชีวิตและต้องรอให้หญิงคนนี้คลอดลูกออกมาก่อน3ปีแล้วต้องเลี้ยงลูกนะให้นมลูกหรือ ทำหน้าที่แม่3ปีโทษจากประหารก็จะเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ยุติธรรมสำหรับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ต้องแบบ ลักษณะการฆ่าแบบนี้ถ้าเกิดเขาฆ่าจริงถึงขนาดนั้นนะมันก็ต้องแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะชีวิตก็ต้องชดใช้กันด้วยชีวิตนะเพราะว่าญาติพี่น้องก็คงจะไม่ยอมนะหนิงเดาว่านะ โอเคทีนี้ถ้าเกิดในแง่กฎหมายเป็นไปได้ไหมคะว่า ถ้าในระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้เขากระทำความผิดอยู่แล้วมันสิ้นสุดคดีในระหว่างที่เขาเนี่ยท้องอยู่ตั้งครรภ์8เดือนหรือ9เดือนก็ได้นะในขณะที่เขายังไม่ได้คลอดลูกออกมาและศาลตัดสินประหารชีวิตอันเนี้ยก็ต้องยกเลิกประหารตามนั้นตามที่แง่กฎหมายได้กำหนดไว้ว่าต้องนั่งเลี้ยงลูกและโทษประหารก็เหลือตลอดชีวิตนะ แต่หนิงเชื่อว่าคดีเนี้ยมันไม่สิ้นสุดง่ายค่ะเป็นปีค่ะแล้วถ้าเกิดว่าโทษอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่ามันมีการฆ่ากันมากขนาดนี้จริงๆอะวางแผนฆ่าอย่างเงี้ยเป็นปีกว่าจะได้ตัดสินกว่าจะตัดสินเนี่ย เด็กคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วถ้าเด็กคลอดออกมาแล้วนั่นหมายความว่าโทษประหารก็ยังคงอยู่ฮะอันนี้คือหนิงจะบอกยังไงดีว่ามันเป็นการ เราก็ไม่อยากให้มีการประหารชีวิตเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าน่าเสียใจแล้วก็น่าสงสารผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตด้วยอย่างมีอยู่ศพหนึ่งที่เขาเพิ่งคลอดลูกได้เดือนเดียวอะ แล้วแบบลูกอะ1เดือนอะอยู่กับตัวเขาเนี่ยนั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีการฆ่าผู้หญิงคนนี้จริงๆวางยาจริงๆอะ จิตใจเลือดเย็นมากเลยทำได้ยังไงอะไม่มีความแบบเมตตากรุณาปราณีอะไรเลยหรอทำไมถึงจิตใจโหดเหี้ยมขนาดนี้ใช่ไหมอันนี้หนิงก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนและส่วนใหญ่ก็คือเป็นเพื่อนๆคนสนิทเป็นสามีก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม โอเค เรื่องเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะหนิงอยากจะบอกว่ามันก็เป็นดาบสองคมนะเรื่องราวข่าวเนี่ยค่ะเพราะว่าดาบสองคมในที่นี้คือหนึ่ง อันดับแรกคือ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอ่ะไม่เคยคิดวางแผนฆ่าใครมาก่อนมันจะทำให้คนนี้ได้เรียนรู้วิธีการซิกแซกหลีกเลี่ยงในการทำให้ตัวเองน่ะพ้นผิดไปเช่นหนิงยกตัวอย่างนะว่าสมมติมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเนี่ยมีสามีแล้วสามีเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้มากแล้วก็ทำร้ายตบตีเขาแล้วก็มีเมียภรรยาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วประกอบกับว่าไอ้ญาติพ่อมึงก็ไม่ชอบกูแม่มึงก็ไม่ชอบกูพี่น้องมึงก็ไม่ชอบกูกูอยู่ครอบครัวมึงกูรู้สึกว่ากูทุกข์ทรมานใจมากกูเป็นสะใภ้ที่ไม่มีใครยอมรับสมมตินะแล้วผู้หญิงนี่เกิดความโกรธแค้นนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยงั้นกูจะต้องถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้เขาได้ดูข่าวนี้เขาจะรู้จักวิธีการหลบหลีกเลี่ยงในการหลีกเลี่ยงคดีนะคะงั้นกูตั้งครรภ์พอดีเลยกูฆ่าแม่งทั้งยกครอบครัวเลยฆ่าให้ตายเลยเพราะว่าหญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยโทษประหารจะไม่มีนะอันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นดาบสองคมที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาได้เรียนรู้วิธีนะและคนอื่นๆที่เขาแบบว่า เฮ้ยถ้ากูจะฆ่าใครสักคนนึงเนี่ยก็แค่วางยาแล้วก็จะรู้วิธีว่าเฮ้ยเราต้องไม่ทิ้งหลักฐานตรงนั้นไว้ไม่ทิ้งหลักฐานตรงนี้ไว้อันนี้เขาจะเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะกับอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ดีในที่นี้ก็คือว่าต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าญาติใครที่มีการตายแบบฉับพลันทันทีเสียชีวิตโดยการแบบอยู่ๆก็ล้มตึ้งตายไปหรือนั่งๆเนี่ยอย่างที่เป็นข่าวเห็นกันเนี่ย คุณจะต้องเอาศพของญาติคุณเนี่ยค่ะไปชันสูตรนะคะให้หมอเนี่ยชันสูตรเลยว่าเฮ้ยข้างในมีสารอะไรไหมมีสารปนเปื้อนสารเจือปนอะไรในร่างกายหรือเปล่าเพื่อที่ว่าจะได้ไปมัดและเอาความผิดเป็นพยานหลักฐานได้เพราะบางทีญาติพี่น้องที่แบบว่าเห็นญาติล้มตายไปแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยหรือว่าญาติเรามีโรคแทรกซ้อนวะหรือว่าญาติเราเป็นโรคหัวใจวะหรือว่าญาติเราเนี่ยสุขภาพไม่แข็งแรงมั้งแล้วก็หัวใจล้มเหลวตายก็คือไม่ได้สนใจไม่ได้ติดใจอะไรตายตายก็เผาๆไปแค่นั้นจบเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีคนทำร้ายเขาหรือฆ่าเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่คุณสามารถที่จะ เรียนรู้กฎหมายในเรื่องนี้ได้นะ คือหนิงอะจากการที่หนิงได้เคยติดคุกอยู่ในเรือนจำอะหนิงเคยเขียนอุทธรณ์ฎีกามาเยอะมันเลยทำให้หนิงอะสนใจเรื่องกฎหมายนะหนิงจะได้รู้ว่าถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้เราจะ รู้วิธีแก้ไขยังไงทำยังไงอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเรียนรู้เพื่อที่จะไปทำร้ายใครนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าตอนที่หนิงอยู่ในเรือนจำหนิงเขียนอุทธรณ์ฎีกามาเนี่ยหนิงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะว่า ไอ้แง่กฎหมายที่ว่าหญิงใดตั้งครรภ์แล้วโทษประหารเนี่ยก็จะเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตการจำคุกตลอดชีวิตอะมันก็ไม่ได้จำคุกเราตลอดชีวิตหรอกนะคะโดยเฉพาะคดีฆ่าคดีอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยค่ะที่ไม่ใช่คดียาเสพติดเนี่ยจำคุกสมมติ อ่ะตลอดชีวิตเนี่ยติดเต็มที่ก็ไม่เกิน15ปีก็ต้องถูกปล่อยออกมาแล้วและจริงๆ15ปีเนี่ยก็ไม่ถึงอยู่ดีค่ะเพราะว่าเราจะจองจำมนุษย์ได้แค่ไม่เกิน15ปีแต่ถ้าเกิดมันมีการอภัยโทษเข้ามาหรือพักโทษหรือเป็นนักโทษที่ชั้นเยี่ยมแล้วและประพฤติตนดีอยู่ในเรือนจำอ่ะสามารถที่จะทำพักโทษได้ถ้าติดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะหรือ สมมุติว่า15ปี ติดมา10ปีแล้วเนี่ยได้เข้าข่ายพักโทษนะก็ต้องดูก่อนนะคะว่าเข้าข่ายพักโทษเนี่ย ผู้นักโทษคนนั้นน่ะเป็นผู้ต้องขังชั้นอะไรมันจะมีชั้นดีชั้นเยี่ยมชั้นดีมากอะไรอย่างเงี้ยชั้นเยี่ยมก็คือสามารถที่จะทำพักโทษได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะยกเว้นคดียาเสพติดที่แบบว่าที่ถ้า15ปีก็ต้อง15ปีจริงๆอะไรเงี้ยมีการแบบจองจำที่ยาวนานมากนะคะอันนี้หนิงแค่มาแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะคะไม่ได้กล่าวหาว่าคนคนนี้ไปฆ่า13 14 15ศพจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางศพที่เขาไม่ได้ไปชันสูตรก็ไปเอาผิดเขาไม่ได้เพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอนะคะหนิงก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตด้วยนะคะว่าที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือไม่รู้จักว่ายังไงก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสะเทือนขวัญสะเทือนใจมากๆนะคะก็ขอให้เป็นเรื่องของในเรื่องกฎหมายแล้วกันนะคะหนิงก็อยากให้ประเทศไทยเรามีกฎหมายขั้นเด็ดขาดเหมือนพวก ประเทศอื่นๆเช่นชาวมุสลิมหรืออาหรับซาอุดีคูเวตหรือกฎหมายของจีนอะไรเงี้ยคือประหารก็คือประหารจริงๆเลยเงี้ยถ้าบ้านเมืองเรามีกฎหมายที่เด็ดขาดจริงจังแบบนี้หนิงว่ามันจะทำให้อาชญากรรมน้อยลงไปนะคะแล้วก็คนที่อยากจะทำความผิดเนี่ย ก็ไม่อยากที่จะทำความผิดกลัวไงกลัวความผิดว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้แล้วแม่งโทษประหารประหารจริงๆจังๆนะคะหนิงว่ามันจะดีมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่บอกเอาไว้นะคะก็โอเควันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ